อัตตาคือมายา อนัตตาคือของจริง ญาติโยม คำว่าอัตตา แปลว่าตัวตน แต่พระพุทธเจ้าสอนว่า ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่เป็นตัวตนถาวร เพราะทุกสิ่งอยู่ได้ด้วยเหตุปัจจัย เมื่อเหตุหมด ผลก็หมด ตัวตนของเราก็เกิดจากธาตุสี่ อาหาร ความรู้สึก ความจำ ความคิด แต่พอเอาออกทีละอย่าง แล้วอะไรเล่า คือเรา ท่านพุทธทาสจึงกล่าวว่า อัตตาคือมายา อนัตตาคือของจริง พระพุทธเจ้าไม่ได้ให้เราเชื่อแบบงมงายว่าไม่มีตัวตน แต่ทรงชวนให้เราดูแล้วเห็นด้วยตนเองว่า ในกายนี้ ใจนี้ไม่มีสิ่งใดที่เป็นของเราจริงๆ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างดับไป นี่แหละ คือการฝึกที่ลึกและแท้ที่สุดของพุทธศาสนา ใครเห็นว่าไม่มีตัวตน ก็วางใจในความเปลี่ยนแปลงได้ ไม่กลัวแก่ ไม่กลัวตาย ไม่หลงผิดในสิ่งที่เป็นของชั่วคราว เพราะไม่ยึดเราก็ไม่มีอะไรต้องปกป้อง เมื่อไม่ยึดของเรา ใจก็ว่าง เบา และเป็นอิสระ นี่แหละ คือทางสู่ความสงบ ทางสู่ความพ้นทุกข์ ที่อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนี้ สาธุ